Last player standing.
ไป หุย
สวยครับ
หุย Thank you.
Ten seconds left.
นิดเดียวบ๊ายบายพี่
ก็เลย แบบ
Enemy remaining.
อีกตัวอยู่ไหนเห็นปะ
อยู่ข้างบน
นี่เอ๊ะ
ไปครับ
แหม เฮียพี่ สวย เฮียตกใจหมดพี่
One enemy remaining.
ระวัง โอ้ยโอ้ย
มีสองตัว
โอ้ยโอ้แบบ
tower หมดเลย
ขอตัวท้ายได้ไหมอ้าว อ่า
Last player standing.
ไป หุย
สวยครับ
หุย Thank you.
Ten seconds left.
นิดเดียวบ๊ายบายพี่ แล้วก็สกินแชมเบอร์
Thirty seconds left.
โอ้เฮีย
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยชีวิต
Remaining. Last player
สี่สิบตัวนี้สี่
standing.
เฮ้ย
ท้าทาย
เออไปไอ้
ค่อยมันจะไว้แล้ว
ตรงนี้เต็มเลยพี่
โอ้ย
เสียงมิด
บีดบีดมิด
ไปแล้วนะ
One enemy remaining.
ตกไปตก
Spike down mid. No sensor trip.
ก็เลย
Problem solved. Enemy remaining.
อีกตัวอยู่ไหนเห็นปะ
อยู่ข้างบน
นี่เอ๊ะ
Spike down A.
เฮ้ยโอ้โห
One enemy remaining.
สวยพี่โอ้ยเกือบตาย โอ้ย
เบอร์แมน
อ้าว เจ็บมากเลยอ่ะ
Standing.
อ่าเลสเจ็ดสิบเอ็ดพี่ สวย
อุ้ย
โอเมนยี่สิบเก้า
โอเมนสี่
เรียบร้อย